สวัสดีครับ วันนี้ก็วิเคราะห์สั้นๆ 3 เหรียญนะครับ เหรียญแรก btc นะครับ วันนี้เล่นเป็น time frame 1 ชั่วโมงเนาะ เบื้องต้น btc เนี่ยมันไต่เส้นมาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้ามันหลุดตรงนี้นะครับ ก็น่าทิ้งยาว เป้าแรกอยู่ที่ 27,000 ถ้าหลุด 27,000 ก็ 26,700 แต่มันอาจจะไต่เส้นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ถ้ามันไต่เส้นเรื่อยๆแบบนี้ ดูต่อเป้าบน 28,800 Ethereum อันนี้ก็รอเบรกเส้นนี้เนาะที่วงกลมไว้นะครับ ถ้าเบรกได้ไปดูต่อ 61,000 แต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็จะเหมือน btc เนาะแต่ว่ากลับด้านกัน ก็มีโอกาสลงมาเทสที่ 58,200 ครับ อันนี้ก็ลงมาใช่ไหมครับ ถึงแนวรับ 59.5 ถ้าไม่หลุดดูต่อที่ 61 น่าจะเล่นในกรอบประมาณนี้ก่อน ถ้ายืนเหนือ 61 ได้ มาดูไฮเดิมครับ ประมาณ 62 ถ้าเบรก 62 ก็ 63 แต่ถ้าหลุด 59 น่าจะไหลนะครับ ประมาณ 58 โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ พอดีไม่สบายเนาะ สวัสดีครับ